บางเทื่อที่เฮายิ้มได้บ่แม่นว่าเฮาสิมีความยินดี บางเทื่อที่เฮาหัวขวัญบ่แม่นว่าสิมีความสุข บางเทื่อเฮาก็อาจสิเฮ็ดเพื่อกลบเกลื่อนความรู้สึกในใจ เฮ็ดบางอย่างเพื่อลืมหลายสิ่ง ทั้งที่ในความจริง เฮ็ดหลายสิ่ง แต่มันบ่ได้เฮ็ดให้เฮาลืมบางอย่าง กว่าคนเฮาสิเติบใหญ่มาได้ จักผ่านความโศกความเศร้ามาจักเทื่อแล้ว เฮาผ่านความรู้สึกนี้มาบ่คือกัน บางคนน้อย บางคนหลาย บ่มีไผบ่เคยผ่านความสูญเสีย นี่ล่ะเฮ็ดให้ชีวิตหลายคนเปลี่ยนไป อดีตของหลายคนกลายเป็นสิ่งที่เฮาจดจำบ่เคยลืม ผู้เฒ่าผู้แก่ทยอยไปอยู่เทิงสวรรค์ชั้นฟ้า คนที่เคยเคียงข้างแยกย้ายไปตามเส้นทางของไผของมัน ความเหงากลายเป็นสิ่งที่อยู่นำเฮาตั้งแต่เริ่มออกห่างบ้าน พอเฮาปรับโตอยู่กับมัน ถึงฮู้ว่าแท้จริงแล้วเฮาแค่ต้องการคนที่เข้าใจ คอยเคียงข้าง บ่เฮ็ดให้เฮาเหงาเฮาเศร้า